วิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวปูจะมาพาผูกโบง่ายๆแบบนี้ โดยที่ไม่ได้ใช้เทปใสหรือว่าตัวยึดเลยนะคะ ก็คือใช้แค่ริบบิ้นเส้นเดียว ผูกโบได้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ ปูจะตัดตัวริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นตัวนี้ขนาดความยาวที่หนึ่งร้อยสามสิบเซนนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเซนหรือว่าประมาณห้าสิบเอ็ดนิ้วนะคะ อันนี้ก็คือเอาวางอ้อมไปด้านหลังของตัวกล่องได้เลย ฝั่งทางด้านขวามือนะคะ เราจะเหลือไว้ไม่เยอะนะ ดึงให้เขามาอยู่ทางซ้ายมือของเรานะคะ แบบนี้ค่ะ ม้วน จับม้วนเข้ามา แล้วก็สอดชายลงมาด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่ เขาก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะสอดนิ้วเข้าไปตรงนี้ สอดประคองไว้นะคะ ทีนี้เราจะเอาปลายตัวริบบิ้นฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ สอดเข้ามาค่ะ นี่ สอดเข้ามาตรงนี้ แบบนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็จับจับเขานิดนึงนะคะ ให้เขาอยู่ลักษณะนี้ พอได้แบบนี้นะคะ ฝั่งทางด้านนี้ให้จับทบแบบนี้ค่ะ จับทบ แล้วเราก็จะเอาตรงนี้นะคะ สอดกลับเข้าไป สอดกลับเข้าไปแล้วก็จะดูระยะโบสองฝั่งนะคะ ให้เขาโอเคพอดีกัน จับไว้ก่อนนะคะ ประคองไว้ก่อน ทีนี้ ชายตรงนี้ม้วนมาแบบนี้นะคะ ม้วนมาแบบนี้ แล้วก็จับค่ะ นี่นะคะ แล้วก็สอดกลับเข้าไปค่ะ นี่ เขาก็จะได้เป็นคู่เล็ก ด้านหลังจะเป็นคู่ใหญ่ ด้านหน้าเป็นคู่เล็กนะคะ เราจะได้แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึง จับเส้นด้านล่าง แล้วก็ฝั่งทางนี้จับด้านล่างของตัวใหญ่ด้านล่างตรงนี้นะคะ จับแล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆประคองไป ดึงให้เขาอยู่ก่อนนะคะ นี่ดึงตรงนี้เขาจะแน่นค่ะ ด้านข้างตรงนี้เขาจะแน่น เราดึงมาแบบนี้ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อย จับตัวกลีบของเราใหม่ ตัวโบของเราใหม่นะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นโบคู่รัดกล่องของขวัญโดยที่ไม่ต้องใช้เทปใสหรือว่าเชือกรัดนะคะ ก็คือมัดแบบนี้ได้เลย เอาไว้เป็นแนวทางนะคะ ลองประยุกต์ปรับใช้ดู ผูกโบง่ายๆค่ะ ทำได้เองเลยนะ ใครดูไม่ทันหรือยังไงกดย้อนดูนะคะ ไว้เป็นไอเดียค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ